แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่สองแควยมน่าน น้ำตาลหวานเกยไชย บึงใหญ่บอระเพ็ด อำเภอชุมแสงเป็นอำเภอเก่าแก่อำเภอหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ แต่เดิมอยู่ในความปกครองของอำเภอเมืองนครสวรรค์ ต่อมาทางราชการได้แบ่งท้องที่การปกครอง และจัดตั้งเป็นตำบลเกยไชย จนกระทั่งปีพ.ศ. 2446 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศฐานะขึ้นเป็นอำเภอ โดยเรียกชื่อว่าอำเภอพันลาน เนื่องจากตั้งอยู่ที่บ้านพันลาน ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อจากอำเภอพันลานมาเป็นอำเภอเกยไชยในปีพ.ศ. 2458 ที่มาของชื่อว่าอำเภอชุมแสง 1. มาจากต้นชุมแสงที่มีลักษณะคล้ายกับต้นแจงสมัยก่อน มีขึ้นอยู่ทั่วไปในพื้นที่ 2. มาจากสมัยพระเจ้าตากสินนำกองทัพออกปราบก๊กต่างๆ และได้ตั้งค่าย และเป็นที่สะสมยุทโธปกรณ์ หรือคลังแสงสำหรับปราบก๊กเจ้าเมืองพิษณุโลก ชาวบ้านจึงเรียกบริเวณแห่งนี้ว่าคลังแสง และเพี้ยนมาเป็นชุมแสงในเวลาต่อมา